ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆ เรามีให้กันตลอดนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่เกี่ยวกับเฟรมเกี่ยวกับสีเนาะก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยพี่แขกเขาได้พ่นสีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเฟรมของ NSR 150เนี่ยนะครับ ชุดสีเนี่ยมันเป็นชุดสีแบบทูโทนเนาะสีขาวแดงนะครับ ก็คือทำพ่นแดงไปแล้ว แต่ยังต้องมาตัดสีเป็นสีขาวนะครับ แล้วค่อยพ่นใหม่อีกทีนึง ชุดสีเฟรมทุกชิ้นนะครับ ก็คือพ่นสีไปเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่ตัดเป็นสีขาวแล้วก็พ่นแลกเกอร์ปิดทับนะครับ ตัวหน้ากากเฟรมของ NSR 150RR โฉมตากลมเนี่ยนะครับ ในชุดสีลายเดิมของมันนะครับของ NSR เนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นสีขาวแดงเป็นสีทูโทนนะครับ ในขั้นตอนเนี้ยนะครับก็คือพี่แขกเนี่ยเขาก็จะต้องแปะเทปกาวเพื่อกะระยะให้มันเป๊ะนะครับ ก็คือเวลาพ่นออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ดูเบี้ยวข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้ทั้งสองข้างมันเท่ากันนั่นเอง เนื่องจากเป็นการทำแบบบ้านๆแบบง่าย ๆนะครับ ก็คือมีเพียงแค่เทปกาวแล้วก็มีไม้บรรทัดนั่นเองครับ มีแค่ไม้บรรทัดแค่ 2 อย่างนี่เอง แต่ถามว่ามันจะเป๊ะเหมือนของโรงงานเป๊ะๆเลยไหมมันก็ไม่นะครับ แต่ก็คือเราเอาเพียงแค่มันไม่เบี้ยวนะครับ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ ให้มันเท่ากันทั้งสองด้านเนี่ยเวลาพ่นออกมา แค่นี้มันก็สวยแล้วครับ เรื่องการพ่นสีการซ่อมเฟรมอะไรต่างๆนะครับ ครั้งเนี้ยเจ้า NSR เนี่ยนะครับผมยกเครดิตให้พี่แขกเลย คือพี่แขกแกแบบทำให้แบบเต็มที่เลยครับ ถือว่าเป็นมือหนึ่งของขวัญทราเวลแมนเลย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เฟรมหน้าสีทูโทนของ NSR 150RR เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ ถ้าเรามองดีๆนะ มันจะเหมือนหุ่นยนต์เลยแหละ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของรถรุ่นเก่านะครับ ก็คือตรงยุคตรงรุ่นเนี่ย ก็คือถ้าเรามองนะ ตั้งแต่ 150 จนถึงตัวพันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนตาของหุ่นยนต์ทั้งนั้นเลยถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะตัวของเดิมนะครับ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อยเนาะ แต่พี่แขกเนี่ย เห็นพี่แขกเขาบอกว่าเดี๋ยวตรงขอบนะครับเขาจะไม่ตัดเป็นเหลี่ยมเนาะเขาอยากทำให้มันเป็นแบบโค้งแบบมนๆนะครับ มันจะได้เข้ากับสโลแกนของ NSR 150RR โฉมตากลมนั่นเองครับผม ในขั้นตอนนี้นะครับ พี่แขกเขาก็ได้แปะกระดาษกาวแล้วเนาะแล้วก็คือใช้คัตเตอร์นะครับ เน้นต้องใช้คัตเตอร์แบบคมๆอ่ะแล้วก็คือตัดให้มันเป็นโค้ง ถ้าคัตเตอร์ไม่คมนะครับ เวลาตัดอ่ะมันจะเป็นคลื่นๆคือมันไม่เรียบไม่เป็นโค้งที่แบบสวยงามนั่นเอง พี่แขกก็ได้ตัดขอบนะครับให้มันเป็นโค้งทั้งซ้ายและขวาคือให้มันเท่ากันเลย กลมมนเป๊ะสวยงามเลยนะครับ
2 นิ้ว
เมื่อตัดขอบไฟหน้าทูโทนเสร็จแล้วนะครับก็มาที่เป็นกาบท้ายเนาะกาบท้ายก็เป็นเช่นกันครับกาบท้ายในชุดสีเดิมนะครับมันจะเป็นขาวแดงเนาะแต่ก็คือแดงมันจะเยอะกว่าสีขาวครับเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะได้ทำรถกันเนี่ยนะครับผมได้คุยกับพี่แขกแล้วเนาะว่าผมจะเอาขาวแดงเป็นก็คือเป็นลายเดิมเนาะเอาให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ พี่แขกก็เริ่มเส้นเฉียงก่อนนะครับก็คือเส้นเฉียงตัดเหมือนเกือบครึ่งเฟรมนะครับมันจะเป็นเส้นเฉียงๆลงมาหน่อยๆเนาะ
ห้ามย่นคมไม่คมอยู่ที่นี่แหละสี
อ๋อ
ย่นก็มันดิ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสีขาวมันจะน้อยกว่าสีแดงเนาะแล้วก็คือใต้กาบล่างเนี่ยนะครับมันจะมีสีแดงจิ๊ดเดียวเองเนาะแต่คือคุยกับพี่แขกแล้วว่าจะให้มันได้เท่ากับกระดาษเลยนะครับเวลาพ่นมันจะได้พ่นง่ายและเวลานั้นมันจะดูแบบดูสวยกว่านิดนึงครับถือว่าโอเคแล้ว
ได้ครับ
ครับได้อยู่พี่ สวยอยู่แล้วพี่ แขกลงมือทำซะอย่าง
ได้อยู่โค้งดิ
เฟรมอีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับตัดให้มันได้มนๆเหมือนกันเนาะ ขั้นตอนที่ทำเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับแต่ก็คือทำให้ใกล้เคียงเป็นการทำแบบบ้านๆนะครับ ส่วนใครนะครับที่มีวิธีเกี่ยวกับการทำสีแบบทูโทนแบบนี้นะมีความรู้ดีๆก็แนะนำขวัญทราเวลแมนได้นะครับเผื่อจะเอาไปลองใช้ดู ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับทำที่เหมือนอีกข้างนึงเนาะก็คือตรงเนี้ยอันที่จริงอ่ะมันจะต้องเป็นเหลี่ยมเนาะแต่พี่แขกอ่ะเขาตัดให้มันเป็นมนนะครับให้มันดูแบบอ่อนช้อยสวยงามหน่อย เมื่อทำเสร็จทั้ง2อันแล้วนะครับก็เอามาวางเทียบกันว่ามันเท่ากันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับถ้ามันเท่ากันก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แบบง่ายๆ ในวันต่อมานะครับเมื่อเราแปะอะไรเสร็จแล้วเนาะเราก็มาทำการพ่นสีนะครับโดยการที่พี่แขกเขาจะพ่นตัวกาบไฟหน้าก่อนเลยนะครับก็คือเฟรมหน้านั่นเอง ในส่วนของผมนะครับก็คือรอบเนี้ยก็คือต้องมาขัดทำความสะอาดนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยก็คือขัดให้เวลาเราพ่นสีจริงนะครับสีมันจะได้ไม่เห่อะเนาะจะได้ไม่ต้องมาทำซ้ำใหม่ส่วนใครที่มีเวลาในการทำรถมากพอนะครับก็ถอดยางออกเนาะแล้วก็คือใช้น้ำยาลอกสีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะสะดวกและก็ประหยัดเวลาเยอะเลยแต่ผมไม่มีเวลามากพอนะครับก็เลยเอาแบบง่ายๆส่วนตัวเฟรมบางชิ้นที่มันเป็นสีขาวนะครับก็คือพี่แขกเขาพ่นรองพื้นไว้แล้วเนี่ยสามารถลงสีจริงได้เลยเพราะว่าก่อนที่พี่แขกเขาจะพ่นเนี่ยผมก็ทั้งขัดและก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับขัดจนแบบมันเรียบเลยแหละก็คือลงสีได้เลยลงสีไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอมันแห้งนะครับเดี๋ยวพี่แขกเขาก็จะพ่นอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเฟรมชิ้นต่างๆนะครับ ทีนี้พี่แขกก็พ่นถังนะครับอ๋อผมก็ลืมบอกไปว่ารอบนี้พี่แขกเขาทำเป็นระบบแบบ 2K เลยนะครับมันจะขั้นตอนยุ่งยากนิดนึง พี่แขกก็ได้พ่นแลกเกอร์ไปชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งสักหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่แขกจะพ่นอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ขนาดเพิ่งพ่นรอบแรกนะครับพ่นแลกเกอร์เนี่ยมันยังเงาขนาดเนี้ยสีนี่แบบฉ่ำเลยครับถูกใจผมเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ความรู้มีแค่หางอึ่งแล้วได้เงาได้แค่นี้แหละขวัญเอ้ย
โหนี่ก็ถือว่ายอดแล้วพี่โอ้โหนี่มือหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้
มางี้ก่อนท่าน
<laughs> รุ่นนี้นะพี่แขกศักดิ์สิทธิ์แน่นอนพี่ นี่มันแลกเกอร์หรือน้ำผึ้งเนี่ยพี่แขกฉ่ำจังเลยอะ
พี่ต้องชิมนี่หวานไหม
พี่แขกก็ได้พ่นแลกเกอร์ที่ถังนะครับเป็นรอบที่2ช่วงระหว่างที่รอนะครับผมก็ยังไปให้กำลังใจอยู่ข้างๆเอ๊ะหรือจะไปเกะกะพี่แขกก็ไม่รู้เนี่ยลุ้นยิ่งกว่าคนพ่นเองอีกนะครับนี่แหละครับความรู้สึกของเจ้าของรถ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมนี่ขนาดพี่แขกเขาพ่นไปแค่2ชั้นนะครับเดี๋ยวจะพ่นอีกชั้นนึงเนี่ยเพื่อให้แลกเกอร์มันหนาๆเลยนะครับโอ้ฉ่ำนะครับแจ๋วเลยสีสันนี่ถูกใจผมมากเลย
ขัดพ่นใหม่
จากในคลิปนะครับผมก็ขยับกล้องนิดหน่อยเนี่ยครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นแบบพอเวลาโดนแดดนะครับมันจะเป็นเหลือบแบบทองๆอ่ะเป็นมุกอะครับสวยเลยแหละ พี่แขกก็พ่นเฟรมที่เหลือนะครับอีกชั้นหนึ่งเป็นการเคลือบแลกเกอร์ครับ นี่นะครับ สีขาวเนี่ยพ่นยากสุดเลย เนี่ยครับ ขนาดพ่นแลกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ นี่เนี่ย ใจเจ้ากรรมนะครับ มันก็มีไอ้ตัวนี้อะไรมาติดเนี่ย ตามคราบตามเศษอะไรต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวขัดใหม่ครับ พวกชุดสีเนี่ยครับที่เขาพ่นกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีห้องอบก็คือเขาทำเป็นห้องมาเนี่ยเพื่อกันฝุ่นละอองพวกอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราพ่นกันแบบบ้านๆเนี่ยมันต้องมีแน่นอนนะครับ ถ้าใครโชคดีเนี่ยก็คือมันจะไม่มีพวกฝุ่นพวกอะไรมาติดนะครับ แต่ของผมนี่ก็คือมีครับ เดี๋ยวต้องขัดใหม่ ตอนแรกผมก็แปะเทปกาวนะครับ ดูแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ผมทำช้าด้วย ก็ใช้ขั้นตอนนี้แบบทางลัดครับ ใช้ไพ่กันเอาเลยแล้วก็พ่นสีเอาเดี๋ยวพี่แขกพ่นนะครับ แปะสองด้านเลย ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามีใครใช้วิธีแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยใช้ไพ่มากันยางนะครับ แล้วก็คือพ่นล้อแม็กเนี่ยใครเคยใช้นะครับ บอกขวัญทราเวลแมนด้วยนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยมันพ่นยากนะครับ โดยเฉพาะสีขาวเนี่ยพ่นยากเพราะว่าพื้นเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นสีดำนะครับ การที่จะใช้สีขาวมากบสีดำเนี่ยมันก็ต้องพ่นหนานะครับ และอย่างผมก็กลัวว่าผมจะขัดไม่ดีเนาะกลัวมาสีมันจะเห่อะครับ ก็คือวัดดวงกันเอาและอย่างก็คือ ล้อแม็กเนี่ยมันจะมีซอกนะครับ ก็คือต้องพ่นให้เอี่ยมพ่นให้ครอบคลุมเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ร่วมเก็บงาน NSR 150RR ไปด้วยกันกับขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรต่ออย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย ไปก่อนครับ บ๊ายบาย